ค่ะมาดูข่าวนี้ข่าวสุดท้ายนะคะ โรงเรียนเพ็ชระศึกษาค่ะ จัดให้มีการเลือกตั้งสภาประธานสภานักเรียนประจำปี 2555 บรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ ที่โรงเรียนเพ็ชระศึกษาตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรได้จัดให้มีการเลือกตั้งประธานสภานักเรียนประจำปี 2555 เพื่อมารับช่วงต่อจากงานจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้มีเวลาอ่านหนังสือ เตรียมตัวที่จะก้าวเข้าสู่ชั้นระดับชั้นสูงขึ้นได้อย่างเต็มที่ โดยทางโรงเรียนเพ็ชระศึกษาได้มีการจัดให้มีผู้สมัครจำนวน 6 กลุ่มด้วยกัน ซึ่งในแต่ละกลุ่มนั้นก็จะมีนโยบายต่างๆ ที่ผู้สมัครได้คิดขึ้นเอง เพื่อให้นักเรียนมีสิทธิ์เลือกตั้ง สามารถเลือกประธานสภานักเรียนที่มีคุณภาพเข้ามาบริหารกิจการนักเรียนของโรงเรียนเพ็ชระศึกษาสำหรับบรรยากาศการเลือกตั้งประธานสภานักเรียน นักเรียนต่างให้ความสนใจกับการเลือกตั้ง มาเข้าแถวเพื่อจะเลือกพรรคที่ตนเองชอบกันอย่างคึกคัก ส่วนวิธีการเลือกตั้งนั้นนักเรียนทุกคนต้องแสดงบัตรประจำตัว เพื่อรับบัตรลงคะแนนและลงคะแนนในคูหาที่จัดไว้ โดยมีรุ่นพี่ดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ความสะดวกกับน้องๆที่มาใช้สิทธิ์ หลังจากนั้นนำบัตรที่ลงคะแนนใส่หีบบัตร เพื่อรอการนับคะแนนต่อไป ประธานสภานักเรียน และก็จะเริ่มดำเนินกิจกรรมเต็มรูปแบบตั้งแต่ภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษา 2555 สิ้นสุดเมื่อหมดภาคเรียนที่ 1 ของปีการศึกษา 2556 ซึ่งในการเลือกตั้งในครั้งนี้มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 937 คน ผู้สมัครเป็นประธานสภานักเรียนจำนวน 6 กลุ่มค่ะ
ฝึกให้เด็กๆนะคะรักในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยทั้งการใช้สิทธิ์แล้วก็การเลือกคนที่เรารักนะคะ
ใช่แล้วค่ะ